Z T V.
สมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยร่วมกับศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปลจัดงานประกวดรถโบราณครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดความหวังยุคหลังสงคราม The Post-War Hope ซึ่งได้แรงบันดาลใจจากประวัติศาสตร์ช่วงหลังสงครามครั้งที่สองสิ้นสุดผู้คนต่างตั้งความหวังถึงอนาคตที่สดใสจากบรรดาสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในห้วงเวลานั้น ทั้งประชากรเจเนอเรชันใหม่ สถาปัตยกรรมเมืองใหม่ แฟชั่นสไตล์ใหม่ ภาพยนตร์ดนตรีแนวใหม่ รวมถึงรถยนต์รุ่นใหม่ที่สะท้อนความหวังยุคหลังสงคราม ผ่านความหรูหรา ความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีระดับสูง การประกวดรถโบราณแบ่งเป็น เจ็ด ประเภทตามมาตรฐานของสมาพันธ์รถโบราณสากล ได้แก่ รถรุ่นบรรพบุรุษ รถรุ่นผ่านศึก รถโบราณ รถรุ่นก่อนสงคราม รถรุ่นหลังสงคราม รถคลาสสิก และรถคลาสสิกร่วมสมัย นอกจากนี้ยังมีการประกวดอีกหลายประเภท อาทิ รถจำลอง รถดัดแปลง รถประดิษฐ์พิเศษ พร้อมรถที่นำมาแสดงเป็นพิเศษ รวมถึงกิจกรรมน่าสนใจมากมายค่ะ ร่วมชมงานประกวดรถโบราณครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ณ ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปล ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนไปกันได้เลยค่ะ